สวัสดีครับ มาพบกับผม สปายคุงเกมเมอร์นะฮะ วันนี้ผมก็ จะมารีวิว เดี๋ยวเปิดเสียงแป๊บนึง รีวิว Seed หมู่บ้าน หมู่หมู่บ้านอะไรวะ หมู่บ้านทุ่งหิมะนะครับ โอเค มาดู Seed กันก่อนเลยนะครับ โอเคครับ จุดตามเลยนะครับ หนึ่งสี่ศูนย์ แปดแปดศูนย์สามแปดหนึ่งสามนะครับ โอเค เข้าไปกันเลย ไม่ไม่เราไม่ได้เกิดมาอยู่ตรงนี้ เกิดไม่ได้ด้วย กดออกไม่ได้ด้วย ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเข้าใหม่แป๊บนึงนะ โอเค เข้ามากันเลย อ่า เข้าไปในนี้ โอเค เราก็จะเกิดมาตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย เราก็จะ เดินไปตรงนี้นะครับ เดินตรง เดินไปข้างหน้าเลย ไม่ใช่ด้านนี้สิ ด้านไหนวะ อ่า ด้านนี้แหละถูกแล้ว เราก็จะเกิดอยู่บริเวณนั้นนะครับ เราให้เดินตรงมาเราก็จะเห็นหมู่บ้านนะครับ โอเค พอเราเห็นหมู่บ้านปุ๊บเนี่ย อ่า นี่เลยครับ ก็จะมี เอ่อ อะไรเนี่ย เอ๊ะ เป็นมีหมู่บ้านเป็นหิมะด้วยนะครับ โอเค จากนี้ไม่พอครับ มันยังไม่พอ นี่ยังมีอะไรก็ไม่รู้ด้วยครับ เหมือนต้นไม้นะ เหมือนต้นไม้นะครับ ผมคิดว่า อ๋อ สวยปะล่ะ สุดยอดเลยปะล่ะครับ โอเค อ๋อ ไม่รู้นะครับว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไร ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ งอ สุดยอดไปเลยไหมล่ะ อ๋อพื้นที่ก็ไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าไอ้พวก เนี่ยเนี่ยพวกที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยมันคืออะไร โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมแชร์ แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
And I